ปืนไทยประดิษฐ์ใช่ไหม น้องรบกวนชี้ให้พี่หน่อย
เมื่อเวลาตีสามวันที่ แปด มิถุนายน พันตำรวจโทศิรชัช หนูเทศ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.เมืองพัทยา พร้อมร้อยตำรวจเอกวุฒิกรปลอดโปร่ง รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.เมืองพัทยา พร้อมเจ้าหน้าที่สายตรวจสภ.เมืองพัทยา ร่วมกันจับกุมนายฉัตรชัย หนุ่มวัย สามสิบสอง ปี ชาวจังหวัดชัยภูมิ พร้อมของกลางเป็นอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ ชนิดลูกโม่ ขนาดจุดสามแปด มม.พร้อมเครื่องกระสุนขนาดเดียวกันหนึ่งนัด ได้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ภายในซอยกอไผ่ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สืบเนื่องจากระหว่างที่เจ้าหน้าที่ชุดจับกุม ได้ออกตรวจสอบสถานบริการป้องกันลักลอบเปิดเกินเวลา และป้องกันเหตุอาชญากรรมอยู่นั้น ได้สังเกตเห็นผู้ชายวัยรุ่น ลักษณะท่าทางลุกลี้ลุกลน เป็นที่น่าสงสัย ขี่ผ่านมา จึงได้แสดงตัวขอตรวจค้น ซึ่งก็พบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ พร้อมเครื่องกระสุน อยู่ภายในกระเป๋าสะพายสีดำ ที่วางอยู่บนตะกร้าหน้ารถจักรยานยนต์ จึงได้ตรวจยึดไว้เป็นหลักฐาน สอบถามนายฉัตรชัย หนุ่มชัยภูมิ ให้การว่าตนเองได้รับปืนมาจากนายเบิร์ต ซึ่งพักอยู่ซอยเทพประสิทธิ์ แปด เพื่อจะนำไปซ่อม แต่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังออกกวดขันตรวจสอบสถานบันเทิง จึงได้ขี่ตามท้าย หวังรอดการจับกุม แต่กลับเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจไหวพริบดี เห็นท่าทีต้องสงสัย เรียกตรวจสอบ เมื่อตรวจค้นจึงเจออาวุธปืนอยู่ภายในกระเป๋า ซึ่งวางอยู่หน้ารถจักรยานยนต์ดังกล่าว เบื้องต้นร้อยตำรวจเอกวุฒิกรปลอดโปร่ง รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.เมืองพัทยา ได้ควบคุมตัวนายฉัตรชัย พร้อมของกลางอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปด มม.พร้อมเครื่องกระสุนขนาดเดียวกันหนึ่งนัด ส่งพนักงานสอบสวน แจ้งข้อกล่าวหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต เพื่อดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป
น้องรบกวนชี้ให้พี่หน่อยครับ ชี้ มีมีกล้องหน้าคอมที่ตัวจับ
ในกระเป๋าเลย
อันนี้
ดูสิครับ มีสุดแล้ว แล้ว
จับจับได้จากตรงไหน
สกไผ่ครับสกไผ่สายตรวจออกตรวจในพื้นที่ก็เรียกตรวจ แล้วมีรูปตอนจับ
มี อันนี้อันนี้เราได้ได้ทำเองป่ะหรือว่าเราซื้อมา
ไม่ครับ
ปืนมาจากไหน
ปืนปืนใครอ่ะ
ทำให้เขา ทำไปครับ รอนู่นครับ
อ๋อเราเรารับทำเหรอ
ไม่ครับเพื่อนเนี่ยครับ มี ลูกหมูตัดครับ อยู่บ้านครับ
พวกกันเอามาฝากให้ทำให้ตัดให้
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.